เมื่อสักครู่นี้ พระท่านก็เปิดธรรมะให้ฟัง เป็นเสียง ธรรมะ ที่เรียกว่าพุทธโอวาทก่อนปรินิพพาน เป็นบทเขียนของโยมวศินทร์อินทสระ ถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ก่อนที่จะปรินิพพานของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีการกล่าวถึงในรายละเอียด ต่างๆมากมาย แล้วก็ตอนที่ทรงประชวร แล้วก็ รายละเอียดของการปรินิพพาน แล้วก็มี พุทธโอวาท การปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ ก็คือ ความดับหมดโดยสิ้นเชิง ท่านจึงใช้ศัพท์ว่าปรินิพพาน ปริก็ที่แปลว่ารอบ นิพพานโดยรอบ หรือว่าจะกล่าวโดยละเอียดก็คือว่าการนิพพาน ของพระองค์มีสองครั้ง ครั้งแรกก็คือกิเลสนิพพาน ก็คือความดับของกิเลสทั้งปวง แต่ว่ากิเลสดับแล้วนี่แต่ร่างกายสังขารนี่ ยังไม่ดับ การปรินิพพานก็คือการดับรอบ ก็หมายความว่าดับทั้ง กิเลส แล้วก็ดับทั้ง สังขารคือ ร่างกายที่ใช้ ก็เลยเรียกว่าเป็นความดับรอบ ดับทั้งกิเลสในใจแล้วก็ดับทั้ง ร่างกายด้วยนะ แต่ว่าความ เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมันเป็นเรื่องสัจธรรม จะเป็นพระอริยเจ้าก็ตาม หรือเป็นปุถุชนก็ตาม ก็เป็นสิ่งที่ต้องเจอ ความเกิด แก่เจ็บตายเป็นสัจธรรม โดยเฉพาะความแก่ความเจ็บความตายมันก็พ่วงมาด้วยอยู่กับความเกิด เป็นสิ่งที่มันพ่วงติดมาด้วย เมื่อเกิดแล้วก็จึงมีความแก่ มีความเจ็บ มีความตาย ก็ถ้าไม่ปรารถนาความแก่ ความเจ็บ ความตาย ก็อย่าพึงปรารถนาความเกิด ถ้าเราปรารถนาความเกิด แต่ไม่ปรารถนาความแก่ ความเจ็บ ความตาย มันก็เป็นไปไม่ได้ ทราบว่า เราทุกคนนี่ น่าจะเคยป่วยกันหมดทุกคนแหละ ไม่มีใครไม่เคยป่วย ถ้าเรามีสติดีเราจะสังเกตเห็นตอนที่เราป่วย สังเกตจิตใจเราได้เข้าใจในตอนที่เราป่วย บางครั้ง ความป่วยมันก็สร้างความกังวล บางครั้งความป่วยก็สร้างความหงุดหงิด บางทีก็เกิดความคาดหวังว่า เมื่อไหร่หนอจะหายป่วยสักทีหนึ่ง แล้วก็ผ่านคิดไปว่าถ้า หายป่วยแล้ว เราจะไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ เช่นป่วยหนักๆบางทีบางคน ถ้าหายป่วยแล้วจะ ไปบวชเลยก็มี เมื่อวานนี้ไปเยี่ยมคนป่วยสองเตียงอยู่สองตึกของโรงพยาบาลระยอง ไปตึกร่มเกล้าก่อน ขึ้นไปไปเยี่ยมเขาก็อาการหนักอยู่ แล้วก็ลงมา แล้วก็ไปอีกตึกหนึ่งไปตึกร่มสุข แล้วก็ลงมาแล้วก็มาเยี่ยมตึกร่มเกล้าใหม่เมื่อวานเยี่ยม3ครั้ง2เตียง2ตึก ก็เห็นสัจธรรมเห็นธรรมะพอป่วยบางทีป่วยวิกฤตมาก ญาติญาติก็ถึงขนาดคิดว่าต้องบนบานศาลกล่าวแล้ว ถ้าหายจะ ไปบวชชีอะไรอย่างเงี้ยนะ คนป่วยเนี่ยผู้ชายแต่ว่าภรรยากับพี่สาวบอกว่าถ้าหายเขาหายดีขึ้นฟื้นดีขึ้น จะไปบวชชี พอมีอาการ ทรงๆไม่หายสักทีหนึ่ง ก็มีความคิดอีกว่า แม้ไม่หายก็อยากจะต้องปรารถนาแล้วที่จะต้องบวชเพื่อเอาขออานิสงส์ให้กับ ผู้ที่ป่วย แต่ว่ามองในมุมของตัวเราเนี่ย เราท่านๆเนี่ย น่าจะเคยบ้างที่ว่า เมื่อป่วยแล้วเราก็รู้สึกว่าปรารถนา ความหายป่วย ว่าถ้าหายป่วยแล้ว เราจะ ไปทำนั่นทำนี่ จะไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ไปทำนั่นทำนี่ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ หรือว่าป่วยวิกฤตมากนี่ จนบางครั้งคิดว่าไม่แน่ว่า มันจะหายหรือเปล่า เนี่ยมันจะเป็นการป่วยครั้งสุดท้ายหรือเปล่า ป่วยครั้งสุดท้ายก็คือป่วยจนถึงแก่ชีวิตเลย ป่วยแบบไม่ครั้งสุดท้ายนี่มันความเจ็บ มันก็เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป แต่ร่างกายเรายังอยู่นะ แต่ไอ้ป่วยครั้งสุดท้ายเนี่ยบางที ไม่ได้รับ สารที่ทำให้ หายเจ็บหรือมอร์ฟีนหรือว่ายาชาหรืออะไรก็แล้วแต่ ป่วยขึ้นป่วยขึ้นป่วยขึ้นมากทวีคูณมากขึ้นจน บางทีร่างกายเราแตกดับไปโดยที่ความปวดนั้นน่ะ ยังไม่ได้ดับไปเลย ร่างกายดับก่อนแล้ว เวทนาไม่ได้ดับไป ป่วยมากขึ้นมากขึ้น เราก็มีความรู้สึกว่าถ้าหายป่วยแล้วเราก็จะทำอย่างนั้นอย่างนี้ หรือป่วยด้วยสาเหตุใดนะสมมติหมอไม่ให้ทานอันนี้มากเราก็บอกว่าเอ้าถ้าหายป่วยแล้วเราจะไม่ทานแล้ว หมอไม่ให้ทำอย่างนี้อ้าวถ้าหายป่วยเราจะไม่ทำอย่างนี้ แต่ ปัญหาคือว่า แต่เมื่อหายป่วยแล้ว เราก็ลืมความทุกข์นั้นๆไปเสียแล้ว ลืมไปแล้วอันนี้หมอห้ามลืมอันนี้ว่าเป็นสาเหตุของการป่วย ลืมบางทีก็ลืมไปแล้วว่า ตอนป่วยเนี่ยคิดว่าจะทำอะไรอะไร หรือประมวลรวมลงมาแล้วก็คือ ลืมไปแล้วว่าตอนป่วยเนี่ยเราเห็นคุณค่าของชีวิต มากน้อยเพียงใด พอหายป่วยก็ หลงระเริงไปใน กิเลสอีกแล้ว อันนี้ ดูแล้วเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยเป็นคนที่ ขี้ลืมง่าย ขี้หลงขี้ลืมง่าย และมักจะ ลืมความทุกข์ ลืมความทุกข์แบบ มีอารมณ์ความสุขความหลงในโลกมันกลบไป ถ้าถามว่าความทุกข์ของแต่ละคน เกิดมาเนี่ยต้องเจอความทุกข์อะไรบ้างโอเจอมาเยอะมาก น้ำตาที่เคยร้องห่มร้องไห้นี่ ไม่รู้ว่าผ้าเช็ดหน้ากี่ผืนต่อกี่ผืนซับเอาไว้ ท่านอุปมาว่า ถ้า วัฏฏะสงสารการเวียนว่ายตายเกิดของเราเนี่ยมันหลายภพหลายชาติเนี่ย ถ้าจะอุปมาเนี่ย น้ำในมหาสมุทรนี่ยังน้อยกว่าน้ำตาที่เราร้องไห้ซะอีก ร้องไห้มาทุกภพทุกชาติน้ำตานี่ชาตินี้ กี่หยดชาตินั้นกี่หยดเนี่ยโอ้โห แต่ว่าเราก็ลืมความทุกข์ ลืมไปแล้วว่า เราก็เคยทุกข์มาอย่างนี้หลายรอบแล้ว พอเจอ สุขจากกิเลสพอเจอโลกก็หลงไป ในโลก อย่างนั้นอีกแล้วนะ ดังนั้นเนี่ย เวลาที่เราเจอความทุกข์เนี่ยอย่างเช่นกรณีความเจ็บป่วย เราก็ต้องสังเกต เห็นจิตใจของตัวเรา ธรรมะสำคัญประการหนึ่งก็คือว่า อยากจะเก่ง ต้องรู้จักสังเกต คนทำงานทำการอะไรนี่ ถ้าจะเก่งก็ต้องรู้จักสังเกต เอามีคำพูดว่าครูพักลักจำ แต่ตัวเราล่ะงานของตัวเรานะ อย่างเช่นสังเกตไปในจิตใจของเรานั่นแหละ เช่นกรณีว่า ป่วยแล้วใจมันมีความ ทุกข์อะไรบ้าง ใจมันคาดหวังอะไรบ้าง ใจมันให้สัญญาอะไรกับตัวเองบ้าง ใจมันหลงอะไรอยู่บ้างนะแม้กระทั่งหลงเวทนาคือความเจ็บปวด ความเจ็บป่วยเจ็บปวดอันนั้นก็แล้วแต่ ก็ได้ให้ข้อคิดกับ ญาติของผู้ที่ป่วยนะ หลายอย่างหลายอย่างหลายประการ การที่จะ เหนี่ยวรั้งเขาเอาไว้ คุณหมอบอกว่า สภาวะตอนนี้ไม่ตอบโต้แล้ว แต่ว่าจริงๆแล้ว เขาเจ็บ เขาทรมาน แต่เขาก็สื่อสารไม่ได้ สื่อสารไม่ได้ แต่มีลักษณะอย่างหนึ่งที่พอสังเกตได้ที่อาตมาเห็นเมื่อวานก็คือ ตอนที่ไปเยี่ยมนี่ชีพจรก็เต้นปกติอยู่ เห็นกราฟที่เป็นจอเต้นปกติอยู่ พอญาติบอกว่า มาเยี่ยมแล้วนะ มาเยี่ยมแล้วนะเลยก็เห็น หัวใจเต้น แปลกไปนะมีการสวิงขึ้นลงที่มันแปลกไปนะแสดงว่าเขาก็ยังรับรู้อยู่ แต่เขาพูดไม่ได้ แต่คุณหมอก็บอกว่า <coughs> ป่วยเขาเจ็บหนักแล้วนะ แต่ว่าบางทีญาติก็ทำใจไม่ได้คือคนป่วยก็ ไม่ได้สั่งเสียเอาไว้ว่าจะให้ทำอย่างไรนะ ไม่ได้บอกว่า ไม่ให้เหนี่ยวรั้งไว้หรือว่าจะให้ ยอมอนุญาตให้ทำอย่างไรนะ ญาติก็ ตัดสินใจไม่ถูก เพราะว่าอยู่ในสภาวะความเป็นความตายอย่างนี้ คือในมุมหนึ่งก็มองว่า มีชีวิตอยู่ ก็ดีกว่าเสียชีวิต แล้วก็ ในมุมหนึ่งก็ ในส่วนของศีลธรรมนี่ก็ มีความคิดว่าถ้าต้องเซ็นให้หมอ ให้ยาสลบยานอนหลับหรือมอร์ฟีนหรืออะไรก็แล้วแต่ จะเป็นการทำบาปไหมจะเป็นปาณาติบาตไหมจะเป็นบาปเป็นกรรมไหม ในมุมหนึ่งก็คิดว่า รักมากก็ ไม่อยากจะให้พลัดพรากจากกันไป อาตมาภาพไม่ได้ชี้นำ ในส่วนใดเลย ไม่ได้ชี้นำว่าให้เซ็น ให้หมออนุญาตให้หมอ ฉีดยาให้หลับไปหรือว่า อะไรหรือว่าฉีดมอร์ฟีนหรือว่าจะชี้นำว่าให้ เหนี่ยวรั้งอยู่นะ แต่เพียงแต่บอกเป็นธรรมะให้พินิจพิจารณา บอกเป็นธรรมะให้พินิจพิจารณาโดยรอบ พิจารณาโดยรอบก็คือ พิจารณาให้ละเอียด สำหรับความตายเนี่ยในมุมหนึ่งเนี่ย คน ก็ให้ค่าว่า มีชีวิตอยู่เนี่ย ดี ตายเนี่ยไม่ดี แต่ว่าในมุมหนึ่งเนี่ย ถ้าเราพิจารณาว่ามันเป็นสัจธรรมเป็นธรรมดาของชีวิต เหมือนกับพระอาทิตย์ ที่ขึ้นแล้วก็ต้องลง เราบอกว่าตอนเย็นมันไม่ดีเพราะว่ามันเป็นสิ้นสุดของวัน แต่ว่าในมุมหนึ่ง มันคือการเริ่มต้นของ ช่วงเวลาใหม่ ในมุมหนึ่งเราก็รักเขาเราก็เหนี่ยวรั้งเขาไว้ แต่ว่า ในอีกมุมหนึ่งก็คือเราทำเพื่อตัวเราหรือเราทำเพื่อตัวเขา ในทางกลับกัน ถ้าเราสลับกัน คุณภรรยาเป็นคนป่วยบ้างสามีเป็นคนไม่ป่วย ถ้าเราเป็นคนป่วยนอนอยู่แล้วเราก็ อยู่ใน อีกเหมือนอีกโลกหนึ่งที่สื่อสารกับคนไม่ได้บอกไม่ได้ว่าจะทำยังไงไม่ทำยังไง พูดก็ไม่ได้สายเต็มปากอยู่นะ แล้วเราก็เจ็บทรมานมาก เพราะเชื้อโรคมันก็แพร่ไปกระจายไปแล้วนะ แต่คนดูแลเราก็รักเรามากอยากให้เราอยู่ต่อนะ แต่เราก็ทรมานทรมานทรมานเหลือเกิน เราจะนะรู้สึกยังไง ก็ได้บอกให้เขาลอง พิจารณาอย่างนี้ ซึ่งแน่นอนว่าไม่ว่าเราเลือกทางไหนอ่ะ มันไม่มีทางที่ดีพร้อมสมบูรณ์แบบหรอก มันมีได้แล้วก็เสียนะ โบราณท่านจึงบอกว่าได้อย่างเสียอย่าง ถ้าเลือกที่จะนะฟอกไต ก็จะต้องเสี่ยง อาจจะไตวายหรือว่าเสียชีวิตคาเครื่องฟอกไต ถ้าเลือกที่จะไม่ฟอกไตมันก็จะมีอื่นๆตามมาความทรมานอื่นๆตามมา ถ้าเลือกที่จะไม่ทำอะไรเลยมันก็จะมีอื่นๆตามมาอีก ถ้าเลือกที่จะ ให้มอร์ฟีนที่จะให้เขาเสียชีวิตไป มันก็จะมี มันก็จะมีเรื่องที่เราจะต้องไม่สบายใจอื่นๆอีกนะ ก็ได้อย่างเสียอย่าง ทุกการเลือกเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะมันเป็นเรื่องของทางโลก มันเป็นเรื่องเป็นวิสัยที่ เป็นธาตุในโลกนะ มันเหมือนกับว่า มันเหมือนกับเราใช้ยาอะไรสักอย่างหนึ่งมันมีข้อดีมันก็มีข้อเสีย การที่จะเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็มีข้อดีมันก็มีข้อเสีย แล้วโดยเฉพาะ <coughs> ความเจ็บไข้ได้ป่วยสมัยนี้เนี่ย มันก็ไม่เหมือนก่อนอันนี้ก็ให้ข้อคิดอย่างนึง สมัยก่อนเราอยู่กับธรรมชาติความเจ็บไข้ได้ป่วยก็ จากความเสื่อมสลายไปของธาตุในร่างกายเรา โดยความเป็นธรรมชาตินะ แต่พอในยุคนี้สมัยนี้เราเกี่ยวข้องกับสารเคมีต่างๆความเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็เกี่ยวข้องกับสารเคมีนะ บางทีมันก็ทวีความรุนแรงมากกว่า ความเจ็บไข้ได้ป่วยแบบดั้งเดิมสมัยก่อน ดังนั้นเนี่ย เราจะรอให้ เวทนาทุกขเวทนามันหายไปเนี่ย ถ้าคนเคยฝึกเคยปฏิบัติสมาธิอยู่นี่ ก็พอได้นะ ครูบาอาจารย์บางองค์บางท่านท่านผ่าตัดไม่ต้องฉีดยาสลบไม่ต้องฉีดยาชาเลยก็เคยได้ยินนะ บางทีท่านแยก เวทนาออกจากกายเวทนาแยกออกจากใจได้ ก็ ไม่ทุกข์ไม่อะไรนะ แต่ว่าเราท่านที่ไม่ได้ ฝึกสมาธิหนักมากขนาดนั้น ก็ต้องทำใจยอมรับนะเวลาทุกขเวทนาเกิดขึ้น คราวนี้พอเยี่ยมเตียงนี้เสร็จพอลงไปแล้วไปเยี่ยมอีกเตียงหนึ่งอีกตึกหนึ่งไปอีกตึกหนึ่ง อันนั้นก็ ยังนอนอยู่แต่ว่าลืมตาได้รู้ว่าพระไปเยี่ยม แล้วก็พยักหน้ารับรู้ได้ ก็บอกว่าไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะครับครับครับแล้วก็ นอน ก็บอกเขาอยู่ประจำให้พุทโธให้ภาวนาให้นึกถึงพระพุทธธรรมพระสงฆ์ให้นึกถึง บุญกุศลคุณงามความดี ก็ทั้งสองเตียงนะเราก็บอกร่างกายนี้เราก็ยืมเขามาใช้ ค่ำคร่าแล้วเราก็เดี๋ยวเราก็คืนเข้าไป เรามีบุญกุศลทำมาเยอะเดี๋ยวเราก็ได้ใหม่ของใหม่ดีกว่า แล้วก็ให้พิจารณาธรรมะเฉพาะหน้า ร่างกายนี้มันก็ไม่ใช่ของเรา ร่างกายไม่ใช่ของเรายืมมาใช้ชั่วคราวมันมาแล้วมันก็ไป ความเจ็บปวดก็เหมือนกันน่ะมันก็ไม่ใช่ตัวเรา ถ้าเรามองเห็นนะ ถ้าคนปฏิบัติธรรมนะ ก็เห็นว่ามันไม่ใช่ตัวเรา มันไม่ใช่ตัวเรา ถ้าเราไปตกอยู่ใต้อำนาจความเจ็บปวดมันก็จะมีความทุกข์ใจตามมาอีก หรือแม้กระทั่งตกอยู่ใต้อำนาจความคิดสังขารปรุงแต่งมันก็จะเกิดความทุกข์ใจเช่น อยากกลับบ้านอย่างนี้เป็นต้น ก็ได้ให้ธรรมะแต่ว่าเตียงที่สองนี่คุณหมอบอกว่า ถ้ายังไงแล้วก็คงจะอยู่อย่างนี้ไปแล้วเขาก็คงจะค่อยๆหลับไปเอง ก็คงจะหลับไปเอง แต่เตียงแรกนี่ก็จะทรมานหน่อย ก็เลยได้พิจารณาถึงว่า ในพระบาลีท่านบอกว่ากัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม คือกรรมใครก็คำกรรมของคนนั้น คนที่รักมากขนาดไหนจะไปแบ่งเบา วิบาก ไม่ได้เลย เขาก็ต้องเสวยวิบากนะ ก็เลยพิจารณาว่าหรือว่าเขา ก็คงจะเคยมีบุพกรรมอะไร เขาก็คงจะเคยมีบุพกรรมอะไร ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่เราพิจารณาได้ประการหนึ่งก็คือ เมตตาเขาแล้วก็ต้องอุเบกขาด้วย พอพิจารณาว่า สัตว์โลกมีกรรมเป็นของของตนนะ ในขณะที่เจ็บปวดนี้ก็คือเสวยวิบากกรรม เท่ากับว่าเราเข้าใจแล้วก็ถือว่า อุเบกขานะ ก็เลยได้บอกกับโยมว่าถ้า จะมีวิบากกรรมอะไรที่เคยทำมาเนี่ย ความเจ็บปวดเจ็บไข้ได้ป่วยเจ็บปวดนี่ก็ถือซะว่าใช้เวรใช้กรรมเข้าไปเนาะ ได้บอกเข้าไปอย่างนั้น แต่ว่าทุกคนก็จะดูแลให้ดีที่สุดแหละ แต่ก็เปิดช่องไว้ว่าถ้า ญาติหรือว่าถ้าคุณหมอเขา ให้ยาที่ลดความเจ็บปวดให้เราหลับให้เราสบายไปนี่ ก็อย่าถือโทษโกรธเคืองกันนะเพราะทุกคนก็ ตั้งใจดีปรารถนาดี ก็เปิดช่องไว้สองทางอย่างนี้ ก็รู้สึกว่าญาติก็ ทำใจได้มากขึ้น เวลาที่ไปพูดอะไรที่กระซิบข้างหูคนป่วยก็รู้สึกว่า กราฟหัวใจเขาเต้นนะ กราฟหัวใจเขาเต้นกระพือแรงนะ ก็แสดงว่าเหมือนกับว่าเขารับรู้ ดังนั้นเนี่ยเราท่านนี่อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องไกลตัว หรือมันเป็นเรื่องของคนอื่น พระอาจารย์เอาเรื่องของคนอื่นมาพูดให้ ผมฟังทำไมไม่ใช่นะเรื่องของเราทุกๆคนนั่นแหละ เพราะเราก็เคยผ่านการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆกันมาแล้ว และเมื่อเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆเราก็ตั้งปรารถนาว่าถ้าหายป่วยเราจะ ทำอันนั้นอันนี้อันนั้น ทำความดีอันนั้นอันนี้อันนู้น และบางครั้งพอเราหายป่วยแล้วเราก็หลงระเริงโลกนี้ไป อันนี้มันยังไม่ใช่ป่วยครั้งสุดท้าย ป่วยครั้งสุดท้ายเนี่ยเป็นโจทย์ใหญ่ แต่อย่างว่านะคนที่จะผ่านโจทย์ใหญ่ไปได้นะก็คือเคยทำการบ้านมาดีเคยสอบผ่านโจทย์เล็กๆมาแล้ว เหมือนกับพระพุทธเจ้าจะดับขันธ์ปรินิพพาน ก็ทรงผ่าน กิเลสนิพพานมาแล้วฉันใดก็ฉันนั้น เราบอกว่าเรายังไม่ภาวนาเดี๋ยวเรารอแก่เรารอป่วยก่อน พอแก่แล้ว ไม่เคยภาวนา ภาวนายาก พอป่วยแล้วไม่เคยภาวนา ก็ภาวนายากฉันใดก็ฉันนั้น เอาวันนี้ญาติโยมมาทำบุญก็ขออนุโมทนานะให้มีความสุขความเจริญ ให้เป็นผู้มีสุขภาพใจแข็งแรง ส่วนสุขภาพร่างกายทนุถนอมใช้ให้ได้ดีที่สุดแต่ว่าพึงปรารถนาว่าแม้นว่าความเจ็บป่วยจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้น ข้าพเจ้าก็ตั้งใจมุ่งมั่นที่จะประพฤติปฏิบัติธรรม วางจิตของตนให้พ้นจากความหลงวางจิตของตนให้พ้นจากโลก จากสงสารทั้งปวงเอาขอให้ทุกคนเจริญในธรรมนะเจริญพร